BYD Delphen EV ปี 2026 มาพร้อมนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัย ด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าดีไซน์อนาคต และความมุ่งมั่นในการพัฒนาที่ยั่งยืนรถรุ่นนี้สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม e-Platform 4.0 ของ BYD ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อผสมผสานสมรรถนะความสะดวกสบาย และฟีเจอร์อัจฉริยะอย่างลงตัวถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า Delphen EV ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังสูงสุด 250 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 335 แรงม้า พร้อมแรงบิดทันทีที่ตอบสนองรวดเร็ว สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาที ให้การขับขี่ที่ทั้งทรงพลังและนุ่มนวล แบตเตอรี่ Blade Battery ที่เป็นนวัตกรรมของ BYD มีความปลอดภัยสูง และอายุการใช้งานยาวนาน สามารถวิ่งได้ไกลถึง 650 กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ และการใช้งาน และยังรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC โดยสามารถชาร์จจาก 10-80%ได้ภายในประมาณ 30 นาทีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลที่สะดวกยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Delphen EV กว้างขวางหรูหรา และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะหน้าจอกลางขนาดใหญ่ลอยตัวเป็นศูนย์กลางควบคุมระบบอินโฟเทนเมนต์ล่าสุดของ BYD ซึ่งมีระบบนำทางสื่อการเชื่อมต่อ และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air จอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์และยังมีระบบควบคุมด้วยเสียงที่ให้ความสะดวกสบายระหว่างขับขี่ ที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์หุ้ม ด้วยวัสดุคุณภาพสูง และสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้า และด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางหลังคากระจกพาโนรามาทำให้ห้องโดยสารโปร่งสบายมากขึ้นมีไฟสร้างบรรยากาศระบบปรับอากาศแยกโซน และระบบเสียงคุณภาพสูง เพื่อประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียม Delphen ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดบอด และกล้องรอบคันตัวถังรถแข็งแรง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้โดยสาร ดีไซน์ภายนอกของ Delphen EV โดดเด่น ด้วยรูปทรงเพรียวลมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมล้ออากาศพลศาสตร์ และมือจับประตูแบบเรียบเข้ากับตัวรถสร้างภาพลักษณ์ทันสมัย และช่วยลดแรงต้านลมรูปลักษณ์โดยรวมมีความสปอร์ตและหรูหรา BYD Delphen EV ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้า แต่เป็นการยกระดับอนาคตของการขับขี่ ด้วยสมรรถนะสูงระยะทางวิ่งไกล และเทคโนโลยีอัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ ในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางไกล Delphen ก็พร้อมมอบประสบการณ์สุดพรีเมียมให้คุณ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ล่าสุดขอบคุณที่รับชม MZ Autos